ครับสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาส่งงานนะครับนะ งานที่ทำเสร็จเรียบร้อยประกอบเสร็จ นะ มาส่งงานเอางานมาให้นานาได้รับชมกันนะครับเผื่อเป็นตัวเลือกนะในการเลือก ใช้งานในการเลือกที่จะ ซื้อหากันเนาะ ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับนะมีงานอยู่สามตัว นะ ตัวแรกจะเป็นงานมือสอดนะครับมือสอด ท้ายมือสอดนะครับ อาจะเป็นในส่วนของไม้ โลกฟ้านะครับนะพันท้ายไม้โลกฟ้าแล้วก็รางก็จะเป็นไม้โลกฟ้าเหมือนกันนะครับนะเป็นแก่นไม้โลกฟ้านะครับไม่ใช่มะค่าแต้นะ ตัวนี้ ก็เหมือนมะค่าแต้แหละแต่ พวกเสี้ยนพวกเนื้อไม้อันนี้ คนละอย่างกันนะครับ สีสันใกล้เคียงนะครับนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นท้าย โลกฟ้านะครับรางก็เป็นรางโลกฟ้านะครับ ตัวที่สองนะครับตัวที่สองนี่ก็จะเป็น ชิงชันนะครับ นะชิงชันตัวนี้ติดตาหมานเต็มเต็มนะครับนะ ก็ผมวางตำแหน่ง นะครับให้มันดูมีลวดลายสวยงามเนาะ ก็ ท้ายชิงชันนะครับกำคอท้ายชิงชัน รางเป็นรางประดู่นะครับ นะ ในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็น ลูกฟ้านะครับเป็นกำคอลูกฟ้า รางประดู่นะครับ รางประดู่เหมือนกัน นะครับไกก็จะเป็นไกแบบฝังนะครับไกแบบฝังยึดข้างนะครับใส่หมุดนะไกเซฟนะครับ ทั้งสามตัว เนาะ ในส่วนของรางก็จะเป็น รางฝังทองเหลืองนะครับ นะ รางฝังทองเหลืองทั้งสามตัวเลยนะครับนะ ฝังทองเหลืองทั้งสามตัวเลยเนาะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆเนาะ ความยาวนะครับความยาวของรางนะครับ ความยาวของรางก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบระยะชักนะครับจากปีกมาหน้าไกก็เจ็ดสิบห้านะครับสเปคเดียวกันหมดครับ นะสามตัวเนี่ยสเปครางระยะชัก เหมือนกันหมดนะครับปีกก็เป็นปีกห้าสิบนะครับทั้งสามตัวแต่ จะเพี้ยนอยู่ตรงนะ ปีก ตัวแรกนี่จะเป็นของอีกค่ายหนึ่งเนาะนานาท่านใดจำรูปทรงได้ก็ ไปเดากันเอาว่า ปีกค่ายไหนเนาะ เอ่ออย่างตัวตัวมือสอดนี่จะใส่จับท่อออโต้นะครับนะใส่จับท่อออโต้นะครับแล้วก็สองตัวสุดท้ายก็จะเป็นเป็นท่อสวมปกติเนาะ ลวดลายนะครับลวดลายเนื้อไม้เนื้องานก็ประมาณนี้เนาะ ก็เอาให้นานาได้มารับชมกัน นะครับ เดี๋ยวผม ลองพลิกพลิกให้ดูอีก ลายด้านหนึ่งนะครับ แบบนี้ จะได้เห็นทั้งสองด้านนะครับ มันก็จะมีติดกระพี้ติด อะไรบ้างเนาะเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็เลือก เลือกเนื้อไม้วางตำแหน่งการวาดวาดแบบนะครับ ขอไปแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกด้านครับนะ นะครับ ก็ อีกด้านนี้ก็จะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับนะก็จะเป็นลายของเอกลักษณ์ของเขาเลยแหละ นะครับในส่วนของไม้ลูกฟ้าเนาะ ในส่วนของชิงชันนะ ด้านแรกนะครับอีกฝั่งนึงก็จะเป็นตาไม้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะติดกระพี้นะครับ นะครับ ก็จะมีลาย ประมาณนี้ครับนะลายแก่นนะครับ ในส่วนของโลกฟ้าก็จะเป็น ออกดำๆน้ำตาลนะครับนะกระโจมมือก็จะมีกระพี้เนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูภาพเต็มๆอีกทีครับ รูปทรงก็ประมาณนี้ครับนะ ก็ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจก็ลอง นะลองทัก ทักเข้ามานะครับ มาดูงาน ก็สามตัวนี้ยังว่างนะครับ นะ ก็ที่จริงมีอยู่ทั้งหมดหกตัวนะครับเอาไปส่งส่งงานแล้วสามตัว นะตัวนั้นไม่ได้เอามาลงเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็ เหลือแค่สามตัว นะ ก็เกือบจะไม่ทันเพราะว่า ถ้ามี คนทักมาเอาก็ก็คงจะ เหลือไม่กี่ตัวนะก็เลยเอา ส่วนที่เหลือมาให้นานาได้รับชมกันนะครับก็เน้นย้ำนะครับนะครับส่วน ในส่วนของสามตัวนี้คือ ยังไม่มีเจ้าของนะครับยังว่างใคร ที่ สนใจก็ ทักมานะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรนะครับทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็บันทึกเบอร์นะครับบันทึกเบอร์แล้วก็ add ไลน์นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับ นะ ก็ของแถมก็เหมือนเดิมครับนะมีสาย พี อี นะครับสาย พี อี ร้อยปอนด์นะครับหนึ่ง หนึ่งร้อยปอนด์ห้าสิบเมตรนะครับ นับไปเลยครับห้าสีแล้วก็ลูกดอกนะครับลูกดอกสองลูกนะครับลูกดอกสองลูกแล้วก็ ยางสองคู่นะครับ ยางสิบสี่มิล นะครับสิบสี่มิลตัดให้ไปสองคู่นะครับ ก็ซื้อไปก็ยิงได้เลย นะ ท่านใดที่สั่งงานเข้ามานะครับก็ เก็บเงินปลายทางนะครับนะ ไม่สะดวกโอนก็เก็บเงินปลายทางหรือไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจกันก็ ส่งให้ไปเก็บเงินปลายทางนะครับนะยื่นหมูยื่นแมวของถึงหน้าบ้านก็จ่ายตังค์รับของ นะไม่ต้องกลัวโดนโกงนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยว ขอฝาก ผลงานนะครับ นะไว้ด้วยเนาะ งานหน้าไม้ยิงปลา ช่วงนี้จะเป็นงานยิงปลาก่อนนะครับงานยิงหนูยังยังยังไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ายังไม่ถึงฤดูกาล ก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะได้ทำไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยว ถึง ช่วงล่าช่วง หาหนูก็จะได้ ไม่ต้องเสียเวลารอคิวกันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยว ขอฝากผลงานไว้ด้วยเนาะ ใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ เอางานเข้าไปเก็บแล้วก็ลุยงานต่อ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะนะ นะที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่เข้ามากดติดตาม ที่อุดหนุนงานนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ